I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you.
สวัสดีครับ ผมนัทยักษ์แสบ จากที่ก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอวิธีการล้างถังหมักและเค้กไปแล้ว แต่มีเพื่อนๆที่รับชมแล้วบ่นมาว่าไม่เข้าใจ อยากให้อธิบายเป็นคำพูดง่ายๆ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และใช้งานยังไง ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์หลักที่จำเป็นต้องมีอย่างแรกเลยก็คือปั๊มนะครับ ผมเลือกใช้ปั๊มน้ำขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ต่อท่อรถให้เหลือ สี่ หุน ใส่ สาม ทางแยกและติดบอลวาล์วฝั่งหนึ่งผมจะใช้เกลียวใน สี่ หุน speed fish สาม หุน อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะเชื่อมต่อกับท่อ พี วี ซี กับหัว ซี ไอ พี นะครับ ท่อ พี วี ซี ผมจะดัดโค้งเพื่อให้ ซี ไอ พี อยู่กลางถัง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ข้องอ แต่ปัจจุบันใช้วิธีดัด เพราะมีความเชื่อส่วนตัวว่ามันทำให้น้ำไหล flow กว่า และประหยัดค่าข้องอด้วยครับ ผมใส่ สาม ทางและบอลวาล์วเพื่อแยกการล้างเป็น สอง ส่วน ฝั่งที่เป็น speed fish ผมจะใช้ล้างสายของเหลว ล้างคอยล์ ล้าง jockey box อีกฝั่งผมจะใช้ล้างถังหมัก ไม่ว่าจะเป็นถังสีถังคาร์บอย ถัง Fermzilla รวมไปถึงเค้กด้วย ต่อสายเข้ากับ ball lock disconnect เพื่อล้าง ball lock ประหยัดเวลาที่ใช้ในการล้างและสะดวกมากๆ ถ้าจะล้าง Fermzilla หกสิบ ลิตร ผมก็จะต่อท่อ พี วี ซี ให้หัว ซี ไอ พี อยู่สูงขึ้นมานิดนึง ก็สามารถล้างได้สบายครับ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆที่ถามมาคงเข้าใจแล้วนะครับ ลองนำไปปรับแต่งให้เหมาะสมกับระบบของเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้คงพอเพียงเท่านี้ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ